สวัสดีเช้าวันหยุดจ้ะทุกคนอืมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมมาให้กำลังใจทุกคนเหมือนเดิมครับผมตอนเช้าๆนะจ๊ะอืมได้ยินเสียงจักจั่นร้องเหมือนเดิมครับผมที่ไต้หวันเช้านี้ ก็หัวจะยุ่งๆหน่อยครับผมเพิ่งตื่น <laughs> มื้อนี้ก็ เป็นวันที่อ่าเป็นวันที่อากาศดีสดใสครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้หยุดเด้มื้อนี้มื้อนี้เถ้าแก่ ให้ ฉีดยุงครับผมยุงหลายครับอืมเป็นป่าเป็นอะไรเนี่ยก็ ฉีดทั่วโรงงานฉีดในโรงงานแหละครับผมก็เป็นอ่าได้รับ อ่าโอไปครับผมอืมก็ไม่รู้จะเต็มวันหรือครึ่งวันก็รอดูสถานการณ์ว่าจะ อ่า เฮ็ดได้ส่ำใดพี่น้องเพราะว่า ต้องแบกน้ำแบกหยังแบก ฉีด ทั่วโรงงานโรงงานก็บ่แม่นน้อยๆเนาะโรงงานใหญ่ โอ้กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องกว่าสิแล้วก็ นั่นนำมาให้กำลังใจตอนเช้าๆครับผมอืมมาฝาก ครีเอเตอร์ทุกๆท่านผู้ใดที่เฮ็ดครีเอเตอร์นำกันก็สิเข้าใจนะครับว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นคอนเทนต์อ่าต่างๆกันคอนเทนต์ซ้ำๆกันไปครับพี่น้องอืม มื้อนี้ก็บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังหลายแค่มาให้กำลังใจพี่น้องวันเสาร์ครับผมผู้ใดที่กำลัง อ่าท้อถอยผู้ใดที่กำลังอ่า เขาเรียกอิหยังล่ะกำลังแบบ บ่มีอารมณ์การทำคลิปบ่มีอารมณ์การเฮ็ดงานอิหยังต่างๆนานานั่นฟังผมไว้ครับผมผมมาให้กำลังใจพี่น้อง <laughs> ผมนี่เป็นเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าบ่บ่บ่ค่อยยอมแพ้อิหยังเดะผมเป็นคนสู้เดะพี่น้องพี่น้องถึงแม้ว่าโอกาสข้างหน้าหรือวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตามจะ ไม่สำเร็จหรือสำเร็จน้อยหรือสำเร็จกลางๆหรือยังไงก็ตาม ความท้อของผมไม่เคยมีอยู่ในใจครับผมอืมผมจะสู้เสมอแม้จะอุปสรรคอุปสรรคของผมแม้จะวันวันที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาจะล้ม จะล้มมากน้อยแค่ไหนจะโดนเอ่อคนเหยียบซ้ำมากน้อยแค่ไหนอันนั้นผมปล่อยทิ้งไปครับผมไม่เอามาใส่ใจครับผมผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า อ่า ผมเป็นคนมุ่งมั่นแค่ไหนถึงจะ โอกาสข้างหน้าถึงจะไม่สำเร็จหรือสำเร็จน้อยสำเร็จมากผมไม่รู้แต่ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่เคยท้อและ ผมไม่เคยที่จะ น้อยใจชีวิตว่าอะไรจะเป็นยังไงผมสู้ ที่สำคัญเลยสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเอง เพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีมีแรงเพื่อให้ตัวเราเองอยู่ดีมีแรงอยู่แบบมาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆอย่าให้ชีวิตเจ้าของตกต่ำย้อน ความคิดเจ้าของย้อนความท้อของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับมาให้กำลังใจพี่น้อง อ่าผู้ใดที่กำลังท้อกำลังถอยหรือกำลังแบบบ่มีอารมณ์ทำเฮ็ดอิหยังน่ะอย่าไปมีอารมณ์แบบนั้นพี่น้อง สู้ โอ๊ยผมคือยุ่งแท้วะ สู้เพื่อ ความ อิหยังล่ะ สู้อะสู้เพื่อตัวเอง อย่าไปสู้เพื่อคนอื่น เออ มีอิหยังคือ จัดเข้าไปเกิดมาเป็นคน อย่าให้ อ่า อย่าให้อ่า ทุกๆอย่างมันมันมันเหยียบชีวิตของเรา คือให้เราเนี่ยเหยียบทุกอย่างขึ้นไปเรื่อยๆ จะสำเร็จไม่สำเร็จเราสู้ เพื่อตัวของเราเองและอนาคตนะครับ พี่น้องสู้ๆครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะได้ อ่า เวลาเตรียมตัวเตรียมอันนี้ไปแบก แบกถังฉีดฉีดยุงเหรอครับมื้อนี้ <laughs> ก็เป็นอ่าก็เป็นรายได้อีกอ่าทางหนึ่งก็คือทำวันเสาร์ก็ได้เพิ่มมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้องโอเคจ้ะจังไดก็ฝากด้วยด้วยครับอีป่ายซื่อจ้า สวัสดีครับ